เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าแม่ครัวไก่วันนี้ทำอะไรให้ ลูกค้ากินกันบ้าง มาร้านนนท์เลยนะกำลังตำนะครับมีไก่นะครับน้องไก่เรา เชฟไก่กับน้องโอมีอะไรบ้างวันนี้ นี่เลย โอ้ยผักทอด พริกอะไรเนี่ย ว้าวน้ำพริกปลาทูนะครับ ผักปลาทูพริกเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับพิเศษเพิ่มให้ ก็อันนี้อาหารว่างเป็นอาหารว่างนะครับ
กระดูกหมูอ่อน อยู่ในหม้อ
มีไก่ ไก่นี่มาอบเองเนาะ เชฟบอกว่านูนต้มอยู่ในหม้อ มาดูกันหน่อยดิ เฮ้ยไหนวะ หม้อนี้มั้ง ต้มโครงหมู โครงอ่อนนะครับ มีคนก็บอกว่าก่อนจะเป็นเชฟต้องล้างจานมาก่อนหุงข้าวมาก่อนใช่ไหมโอ ใช่โอ้ใช่ <laughs> ส้มตำเนี่ยครับ
ไม่ยากอยากเป็นเชฟแค่พี่ไก่ไม่อยู่แค่นั้นเองแต่ได้เป็นแน่
เอาอาศัยมันนั่นน่ะไม่มีใครอยู่โอ้กับข้าว โอ้อร่อย